สวัสดีครับ ตู้ฟักไข่ by บังเซ็มนะครับ วันนี้มีตู้กับไข่ขนาด 180 ฟองระบบอัตโนมัติทั้งระบบนะครับ ตัวนี้เป็นระบบกับอัตโนมัติเป็นแบบถาดกลิ้งนะครับ ขนาด 180 ฟองนะครับ มีทั้งหมด 3 ถาดนะครับ แล้วก็มีถาดเกิด 1 ถาด ถาดเกิดนี้ก็สามารถฟักได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำไว้เป็นถาดเกิดนะครับ กระถาดกลิ้งก็ถาดละ 60 ฟองของไข่ไก่นะครับ ถ้าไข่เป็ดก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าขนาดไข่มันจะฟองโตกว่าไข่ไก่นะครับ แต่ถ้าส่วนไข่นกกระทาก็ฟักได้นะครับ อาจจะได้จำนวนมากขึ้น ผมยังไม่แน่ใจนะก็น่าจะเป็นถาดละประมาณเกือบเกือบ200 ฟองได้นะครับ ถ้าใส่ไข่นกกระทา ก็ดึงออกมาแล้วก็เอาไข่เรียงได้เลยนะครับ ส่วนระบบกับไข่ก็ผมตั้งค่าตั้งเวลาไปให้เรียบร้อยนะครับ กับอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นถาดน้ำเติมความชื้น อันนี้ก็จะเป็นถาดน้ำไว้เพิ่มความชื้นนะครับ ก็จะมีหัวพ่นหมอกมีชุดทำความชื้นไปให้นะครับ มีถาดน้ำไปให้นะครับ ก็วิธีการใช้ก็เติมน้ำให้ค่อนข้างจะเต็มนะครับ เพิ่มความชื้น ตอนนี้ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นถาดเกิดนะครับ ใช้หลอดไฟให้ความร้อนนะครับ จะมีห้องพลังงานอยู่นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนไม่มีอะไรมากมายนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ดูดความร้อนออกเวลาความร้อนเกินอัตโนมัติ แล้วก็เป็นระบบดูดอากาศเสียออกอัตโนมัตินะครับ ฟักไข่ได้หลากหลายชนิดนะครับ เป็นถาดกลิ้งก็คือว่าสามารถใส่ไข่ได้หลากหลายนะครับ ถ้าลูกค้ามีทั้งไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกกระทาก็สามารถวางได้เลยนะครับ อันนี้เป็นระบบถาดกลิ้งอัตโนมัติ ก็สนใจก็กิ้งกังเข้ามาได้ครับ มีเปิดไฟแสงสว่างภายในตู้ให้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายครับ เติมน้ำก็เช็คประมาณวันหนึ่ง2วันนะครับ เพราะว่าใช้หัวพ่นหมอกคอยให้ความชื้นนะครับ ก็อาจจะเปลืองน้ำสักนิดนึง โอเคครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงตัวพ่นหมอกนะครับ มันจะเป็นชุดของมันผมจะแถมไปให้นะครับ 1 ชุด ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ